สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณอยู่กับรายการกอเกย์รักรถค่ะ เอ๊ะ เป็นเกย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นกระเทยชัดๆนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ สินีย์ Society นะคะจะพาทุกคนมาดูรถยนต์ของ บี วาย ดี ที่งาน shanghaiautoshow สองพันยี่สิบห้า ค่ะ งานวันนี้ใหญ่มาก บี วาย ดี เปิดตัวเยอะมากค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะดิฉันไม่มี skill เรื่องรถเลย แต่สิ่งที่ดิฉันมาเนี่ยก็คือเพื่อเป็นตัวแทนของการหารถที่เหมาะกับเกย์ไทยมากที่สุดค่ะ และแน่นอนมันมี ไปดูกันค่ะ วันนี้จริงๆเขาเปิดตัวเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Dynasty เอยหรือว่าเป็นฝั่งของ Ocean Series เอยนะคะ ซึ่ง Dynasty เนี่ยมันก็จะเป็นฮั่นเอยถังเอยอะไรต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยเหมือนมันยังไม่เข้าไทยเนาะแต่ว่าอันที่เข้าไทยแล้วก็เป็นพวก Ocean Series อย่างเช่นพวก Seal Sealion หรือว่า Dolphin นะคะ ตอนนี้ก็มีในไทยแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าการเปิดตัวแบบรุ่นใหม่ของเขามันคืออะไรบ้าง ซึ่งถ้าถามเธอนะเธอรู้สึกว่ามันเป็น feel ว่า minor change เว้ยมันก็จะเปลี่ยนแค่แบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆของมันอะสร้างเทคโนโลยีอะไรที่เลิศมากเลยค่ะคุณผู้แซมนี่คือ บี วาย ดี Seal ที่ดิฉันใช้อยู่ที่บ้านนะคะซึ่งอันนี้มันจะรุ่นใหม่เว้ยการเป็นรุ่นใหม่ของมันอะมันจะเห็นชัดๆตรงไหนรู้ไหมก็คือด้านบนนั้นคุณผู้แซมเห็นไหมเห็นไหมปาบีที่มันอยู่บนนั้นอะมันคือ LiDAR sensor ปาบีเห็นไหมที่อยู่ด้านบนมันช่วยเรื่องของการขับขี่แล้วก็ full self driving ต่างๆนะคะแค่นั้นไม่พอปาบีจะเห็นว่ามันมีกล้องอยู่ตรงนั้นอะอันนี้คือเทคโนโลยีใหม่ที่เขาเรียกว่า God Eye คุณผู้แซมคะคำว่า God Eye คืออะไรคำว่า God Eye ก็คือดวงตาของเทพเจ้าไงล่ะคะคุณผู้ชมเคยดูเรื่องไซอิ๋วไหมคะดิฉันไม่เคยค่ะก็เลยถามดู
แต่พี่เคย
<laughs> พี่เคยพี่ก็พูดไปเลยค่ะนะคะ
คือเทพสามตาไง
ใช่เทพสามตา God Eye นี่คือเทพสามตา เทพสามตามีดวงตาที่กว้างไกลมองไปทางไหนก็ได้นะคะ โดยที่ God Eye ตัวเนี้ยค่ะเป็นการมองไปบนถนนนะแล้วก็มองแบบสแกนเป็น LiDAR แล้วก็เป็นภาพธรรมดา แล้วเขาก็ใช้ เอ ไอ ในการคำนวณว่าแบบว่าตอนนี้มันกำลังมีรถจะออกจากซอยนะ หรือมันกำลังจะอย่างไรกำลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าข้างหน้าเป็นไฟแดงหรือเปล่า มันก็สามารถที่จะหยุดรถเองได้หรือว่าขับต่อไปได้ ตอนนี้ลุ้นมากอยากเห็นของจริงว่าของจริงมันทำได้อย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปบ้าง ตัวนี้ก็มีขายในบ้านเราเหมือนกัน นี่คือ Sealion เจ็ดค่ะ รุ่น อี วี ล้วนเนาะ รุ่น อี วี ล้วนก็คือมีในในไทยเหมือนกันเนาะ ดีไซน์มันก็จะแบบว่าโฉบเฉี่ยวเก๋ไก๋ตามสไตล์รถไฟฟ้าคุณแซมอุ้ยคำพูดแบบนี้มันถูกต้องเลย นี่คือการเป็นกอเกย์รักรถอย่างแท้จริง เห็นไหมทุกคนเห็นไหมด้านบนมันมีตัวนั้นเหมือนกันที่มันสงอยออกมาอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆเจ้ารถพวกรุ่นใหม่พวกเนี้ยมันจะเริ่มขายจริงช่วงไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้ไตรมาสที่ สาม ก็คือ
เก้าสี่
เจ็ดแปดเก้า
อ่าเจ็ดแปดเก้า
เดือน เจ็ด แปด เก้าเขาก็เริ่มวางขายกันแล้วนะคะ ทีเนี้ยรถ บี วาย ดี ก็จะเริ่มมีรถอย่างนี้จริงๆแล้ว ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องภาวนาให้เขาเข้าไทยแฟนถ้าเกิดว่าเราอยากจะทดลองใช้มันแบบ full self driving อย่างแท้จริงแต่ทีนี้เราก็ดูก่อนว่าประเทศจีนเขาใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ได้
แล้วเราคิดว่าน่าจะ work นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาวิจัยมาเป็นอย่างดี เขาใช้วิศวกรเป็นหมื่นคนในการวิจัยเลยนะคุณผู้ชมเยอะมาก
เพราะฉะนั้นก็ work แน่นอน
ก็ไม่แน่ <laughs> ก็ต้องรอดูกันนะคะ
เอา
แต่ส่วนตัวที่ใช้รถอะก็รู้สึกว่าก็happy กับรถ Seal ที่ซื้อมาเองอะไรอย่างเงี้ย เออปะปีจ๋ามาดูอันนี้ อันนี้คุณติ๊บซินีเพิ่งจะซื้อเลย นี่คือ บี วาย ดี Sealion อะไรคะ
ซิก
ถูกต้อง นี่คือ บี วาย ดี Sealion หก นะคะ กับ ดี เอ็ม ไอ เทคโนโลยีนะคะ ซึ่งมันก็คือการเป็นไฮบริดระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้า แน่นอนเหมือนกัน
เหมือนเดิมเลย God Eye เดี๋ยวนะ
เห็นไหม ใช่ God Eye เทพสามตา